จุดจุดจุดแก๊สดีฟ้า
นี่ไงแกหาหมู
เออจริงใช่แต่อันนี้จะอร่อยหรือเปล่ามันเหนียวเปล่าวะ
เหนียว
เนาะ แต่ก็ว่าอร่อยอยู่เลยเนื้อเหนียวเหนียว
มากน้ำนมไม่กิน
เออไม่กินเราหาหมูสด หมูคุโรบุตะด้วยเนี่ย หมูคุโรบุตะ ตั้งแต่ผ่านมาแล้วน่ากลัวมากโอ้โห
มาก
โอ้โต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 
เพื่อนเพื่อนตัวเองด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้กิ่งไม้
ไม่ไม่โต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 โอ้ห่วงดั้งเราด้วยอันเนี้ย
ทางนี้บ้างดิ
เอาไปเอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อน ได้
นิดหน่อยดิเด้งพอดีหลุดมือเรียบร้อย
โอเค
ไอ้บรรยากาศ
ขายของเหรอกิ่งไม้กิ่งไม้ระวังเกี่ยว มันได้ไม่ขายของอ่ะแม่
เล่นจริงเจ็บจริง
เขาบอกแล้ว
อ่าดีฮะ
พวกนี้เป็นอะไรกัน
เดี๋ยวลงยูทูบโอ้โหคนมากดไลค์เลยไปได้ เม้นกันใหญ่ บอกที่ไหนเหรอพี่ผมจะได้ไม่ไป โอ้โห ตูดลอยเลยพี่เนี่ยขนาดเขาทำอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเติมอีกก็ได้นะ
ไม่เป็นไรทางมันชันลงอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ใช่ไหม
เดียวเดียวไม่เปลี่ยนแปลงหรอ
เอ้ย
ตรงนี้เพิ่งมาทอดทะลองมันใหญ่เลย
ไอ้ยัง
อันนี้เพิ่งแบบ ตอนนั้นมันหนาวเนาะ
แต่แต่นี่ก็ว่าไม่มันก็ไม่ค่อยเย็นนะมันก็
เออมันไม่นั่นแล้ว
มัน
น่ากลัวว่ะ
ตอนลงมันสบายมากไง
นี่มันเหมือนกับมันเริ่มเช้าแล้วมันเช้าแล้วไงมันจะสายสาย อากาศมันก็เลยนั่น
มันเริ่มมีไอขึ้น
อย่าห่วงซิลิโคนเจี๊ยบเลย ห่วงปากเพื่อนเหรอ
ตักออกกลับที่ปากแผ่นเนี่ย
ซักศอกกลับ
ว่ะ
ฟัน
ตู้
ฟันหลุดทั้งแผงเลยนะตู้จริงเหรอ
เลือดตกปากเลยไหลไปทาง
เอาไว้ตรงด้านฉันจะได้ไปทำ เออเอาแบบนั้นเลยเพื่อจะได้ไปทำ
แล้วไอ้เรื่องที่เขาบังคับอ่ะ
โดนโดนโดน
แล้ว ไม่ขาด
เออไม่เอามาด้วยโยนนี้
โดนโดน
ตามมาเลยอ่ะ
โดนโดน
โดนโดน
โดนไม่รู้อ่ะ
โดน
โดมหรือโดน
เขาเรียกโดน
โดนโดนโดน
ตกลงโดนไม่โดน
ไม่โดน
ดีวะ
ไม่โดน ไม่โดน
เนี่ยเราโยนขึ้นเงี้ยเราก็มาบังคับตามเลยมา
เยอะเมื่อคืน
แหละติดติดอยู่กิ่งไผ่นั่นแหละเอาลงไม่ได้
เออ จริง จอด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 พี่พี่
เราไม่เห็นทำมาเลย เราเรียบร้อยเราสั่งมาปั๊บเฮีย
ไม่ต้องเอาแล้ว
จบ ต้องเอา
หมดไป
เอาแต่ที่บังคับ
หมดไป
แพงไหมอันนั้นแพง
กลับบ้าน
สี่สี่หมื่นเรียบร้อย
ไหม สี่หมื่นไปแล้ว
เอาอย่างนี้ไม่ได้บอกไหม
แล้วแต่มันรับมันรับงานทำภาพถ่ายภาพมุมสูงสวยนะ
ไม่ต้องมาทำ เฮียได้งานเราเรียกได้อ๋อเอาแบบนั้นมาแล้ว
โดน
ตรงไหนที่มันเป็นสูงเราสูงแบบอ๋อ
มันแพงไม่ใช่เหรอรับงานถ่ายภาพมุมสูงอ่ะ
สมราคาเครื่อง
ใช่แพง
เออช่วงนั้นโดนมันแพงโดนมันจะติดวิ่งอะ
ใช่
แต่ถ้าโดนถูกๆอะหลังไม่ไม่กี่พันนะ
ลมแรง ลมแรงๆมันไม่มันไม่มันไม่ตามลมนะ
ขึ้นมันหายไหม
จริงๆไม่ไม่ไม่ใช่คือถ้า มันสามารถคือเราปิดรีโมทเนี่ยมันสามารถลิงก์กลับมาที่รีโมทเองได้
ได้ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยเป้สนใจ
แล้วถ้าเรารีโมทลง
ได้แล้วอะ
นี่ก็เจ๊งไงครับ
แต่ยังไม่อยากโดนเลย
ใช่ก็ซื้ออันนั้นรถเหยียบแดะโดนว่ะ
ถ่ายภาพสวย สี่หมื่นซื้อมอเตอร์ไซค์ขับดีกว่า
เนาะ
เอาแล้ว ไหลมาเลยเราเรารับได้ไม่ต้องกลัว ไหลมา จับผิดนะเจี๊ยบจะจับผิด
ดีดีดี เรียกให้จับเกียร์นะเว้ยข้างหลังไม่มีเกียร์นะเว้ย
น้ำมาที่ผมกระตุกเลยแล้ว เพราะทำไมเป้งเงียบไปพักหนึ่งคุณไม่ออก
โดนจับเกียร์
คุณไม่ออก จับอย่างเดียวไหมวะไอ้ยี่
เน้นด้วย
เนี่ยยกรถไปตายเนี่ย
เน้นด้วยเพื่อนก็จะช่วยเขานั่งเขาเกียร์บ้า
อ๋อนี่ไง
นั่งที่ผิดแล้ว
ตรงนี้ไงจุดพีค ได้ถึงแล้วใช่ไหมจุดพีคเนี่ย
นั่งที่ผิดแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้ยลูกขนุนขนุนขนุนลูกขนุนเป็น น่ากลัวดูล้อดิเฮ้ยเรามานั่งกันรถอย่างเงี้ย
โอ้
โคตรสูง เนี่ยรถแบบเนี้ย
สูงแล้วมันจะโคงเพลง
โอ้เรากลัวอย่างเงี้ย
เหมือนนั่งม้าหมุนงานวัดอะ
แบบโอ้โห
รถอย่างเอา
ว่า ยังจับที่นั่น
รถไฟ